ทำไมบางคนถึงเหมือนเจอเรื่องเดิมซ้ำๆ ทั้งที่เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนคนรอบข้าง เปลี่ยนเส้นทางชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน แต่สุดท้ายความทุกข์ก็กลับมาหน้าเดิม เพียงแค่เปลี่ยนชื่อ คุณเคยรู้สึกไหมว่า เหมือนกำลังพยายามเริ่มต้นใหม่ แต่สุดท้ายกลับวนกลับไปที่จุดเดิม เหมือนอยู่ในเขาวงกตที่ทางออกอยู่ตรงหน้า แต่ใจเรากลับไม่กล้าก้าว ความทุกข์บางอย่างไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่มันเกิดจากความเคยชินของใจ ที่ไม่เคยเรียนรู้จากบทเรียนเก่า เพราะทุกครั้งที่เราทำเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิม ตอบสนองเหมือนเดิม เรากำลังเขียนตอนจบแบบเดิม ให้ชีวิตซ้ำอีกครั้ง แม้จะเปลี่ยนฉาก แต่เนื้อเรื่องก็ยังคงเดิม ถึงแม้คนเราจะหนีทุกข์ได้ไกลแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้ายังหนีไม่พ้นนิสัยเดิม ความทุกข์จะวิ่งตามทันเสมอ ไม่ว่าจะอยู่เมืองใหม่ อยู่กับคนใหม่ หรือเริ่มต้นใหม่อีกกี่ครั้งก็ตาม พุทธธรรมไม่ได้สอนให้หนีความทุกข์ แต่สอนให้มองเห็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วค่อยดับมันที่ต้นทาง ไม่ใช่ดับปลายเหตุ ไม่ใช่ดับที่คนอื่น แต่ดับที่จิตเราเอง ที่หลงยึดและไม่รู้เท่าทัน เพราะใจที่ไม่เรียนรู้ย่อมทำผิดซ้ำ เหมือนคนเดินในความมืด ที่ไม่รู้ว่ากำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดิม จะสะดุดที่เดิม จะล้มที่เดิม จนกว่าแสงแห่งปัญญาจะส่องให้เห็นว่า ทางที่ทุกนั้นเราเป็นคนสร้างขึ้นเอง และถ้าคุณอยากพ้นจากวงจรนั้น ก่อนอื่นต้องหยุดทำสิ่งที่พาใจกลับไปที่เดิม วันนี้เราจะค่อยๆมองลึกลงไป ทีละชั้น ทีละอาการของใจ เพื่อรู้ว่ามีสิ่งใดบ้างที่เราทำโดยไม่รู้ตัว และสิ่งนั้นเองที่คอยพาให้เรากลับไปทุกข์ซ้ำซาก หากไม่อยากทุกข์ซ้ำซาก จงเริ่มต้นด้วยการหยุดทำเจ็ดสิ่งนี้ หนึ่ง อย่าเอาชีวิตไปผูกไว้กับความคาดหวังของใคร ใจคนเหนื่อยที่สุด ไม่ใช่เพราะทำงานหนัก แต่เพราะแบกสายตาของคนอื่นไว้บนบ่า หลายคนใช้ชีวิตราวกับกำลังสอบอยู่ทุกวัน สอบความพอใจของคนอื่น สอบความคาดหวังของพ่อแม่ สอบคำตัดสินของสังคม สอบคำพูดของคนที่แทบไม่รู้จักเราเลย แล้วเราก็หลงเชื่อว่า ถ้าเขาพอใจเราจะมีค่า ถ้าเขาชอบเราจะมีความสุข แต่ความจริงคือความสุขแบบนั้นไม่เคยยั่งยืน เพราะมันตั้งอยู่บนใจของคนอื่นไม่ใช่ใจของเราเอง เมื่อเราผูกชีวิตไว้กับความคาดหวังของใคร เราก็เหมือนเรือลำหนึ่งที่ยกหางเสือให้คนอื่นถือ พอคลื่นซัดเรือก็เอียง แต่เรากลับโทษทะเลทั้งที่จริงๆแล้ว เราไม่ได้เป็นคนบังคับเรือของตัวเอง พุทธธรรมสอนว่าสิ่งใดที่ผูกไว้สิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสำเร็จ หรือคำยอมรับจากใครก็ตาม เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยง และเมื่อสิ่งไม่เที่ยงถูกเอามาเป็นหลักของชีวิต ชีวิตก็ย่อมสั่นคลอนอยู่เสมอ ลองคิดดูเถอะ เวลาคุณทำสิ่งใดเพียงเพื่อให้คนอื่นพอใจ แม้สำเร็จคุณก็เหนื่อย แม้ล้มเหลวคุณก็ทุกข์ แต่ถ้าทำสิ่งนั้นด้วยความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับใจเรา แม้คนอื่นไม่เข้าใจคุณก็ยังสงบ เพราะความสุขที่แท้ไม่ต้องรอการอนุมัติจากใคร มันเกิดขึ้นเมื่อเรากลับมามีสัมมาทิฏฐิ คือเห็นถูกว่าชีวิตนี้เป็นของเราเอง ไม่ใช่ของใครที่จะมาชี้ว่าเราควรหรือไม่ควรเป็นอย่างไร เมื่อคุณตื่นเช้า ลองถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้เราจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง หรือเพื่อคำพูดของคนอื่น คำตอบนั้นจะบอกชัดว่าคุณจะทุกข์หรือไม่ เพราะคนที่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอย่างมีสติ ย่อมมีใจที่เป็นอิสระจากความคาดหวัง ไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องอธิบาย เพียงแค่อยู่ด้วยความรู้เท่าทัน และเมื่อใจเริ่มเป็นอิสระจากสายตาของโลก ความสุขก็จะค่อยๆปรากฏอย่างเงียบๆ เหมือนแสงอรุณที่ขึ้นโดยไม่ต้องประกาศ อย่าผูกชีวิตไว้กับความคาดหวังของใคร เพราะแม้คุณจะทำได้ดีเพียงใด ก็ไม่มีวันพอสำหรับใจที่ยังไม่รู้จักพอ แต่ถ้าคุณเริ่มรู้จักพอในใจของตัวเอง เพียงเท่านั้นความสงบก็จะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องขอจากใครเลย สอง อย่าโทษตัวเองในเรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้ มีหลายเรื่องในชีวิตที่คุณอาจทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง และแทนที่คุณจะวางใจ กลับหันมาทำร้ายตัวเองด้วยคำว่า เพราะฉันไม่ดีพอ นี่คือรอยแผลที่หลายคนสร้างไว้ในใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว คือการโทษตัวเองในสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม คนเรามักถูกสอนให้รับผิดชอบ แต่ไม่ค่อยมีใครบอกว่า ขอบเขตของความรับผิดชอบนั้นมีจำกัด คุณอาจปลูกเมล็ดพันธุ์อย่างดี รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแลด้วยใจทั้งหมดที่มี แต่ถ้าฝนไม่ตกหรือแดดแรงเกินไป ต้นไม้นั้นก็ยังอาจไม่เติบโตอยู่ดี สิ่งนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่มันหมายความว่าบางอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณทั้งหมด ชีวิตก็เหมือนกัน คุณมีหน้าที่ทำเหตุให้ถูก แต่ไม่มีอำนาจไปบังคับผล แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เราทำหน้าที่ของเราได้เพียงส่วนเดียว ส่วนผลนั้นเกิดจากเหตุปัจจัยมากมายที่เราไม่อาจจัดการได้ทั้งหมด แต่เพราะใจไม่เข้าใจเรื่องนี้ มันจึงพยายามแบกไว้ทุกอย่าง ทั้งผิดทั้งเสียใจทั้งควบคุมไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็หนักจนเดินต่อไม่ได้ อย่าลืมว่าการรู้ว่าอะไรคือของเรา และอะไรไม่ใช่ของเรา คือปัญญาขั้นพื้นฐานของการไม่ทุกข์ เพราะถ้าคุณยังเอาใจไปควบคุมสิ่งที่อยู่นอกใจ คุณจะสูญเสียพลังไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าคุณกลับมาใส่ใจสิ่งที่อยู่ในใจ เช่นความรู้เท่าทัน ความตั้งมั่น ความเมตตาต่อตนเอง นั่นต่างหากคือทางแห่งการพ้นทุกข์จริงๆ คุณไม่ได้ต้องการให้อะไรสมบูรณ์แบบ คุณเพียงต้องการรู้ว่าอะไรที่ควรปล่อย เมื่อคุณเริ่มเห็นขอบเขต ใจจะค่อยๆเบา และความสงบจะเข้ามาแทนที่คำตำหนิตัวเอง เพราะแท้จริงแล้ว คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณเพียงลืมไปว่า บางเรื่องมันไม่อยู่ในมือของคุณเลย จงให้เมตตากับตัวเอง เหมือนที่คุณให้กับคนที่คุณรัก เพราะเมื่อใจหยุดโทษตัวเอง คุณจะเห็นว่าชีวิตไม่ได้พัง มันแค่กำลังสอนให้คุณเรียนรู้การวาง และการปล่อยอย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อน สาม อย่าฝืนอยู่ในที่ที่ทำให้ใจเฉา เพียงเพราะกลัวเริ่มต้นใหม่ มีคนมากมายที่ยังอยู่ในที่เดิม ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะกลัว กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวความไม่แน่นอน กลัวจะไม่มีที่ไป จนลืมไปว่าการอยู่ในที่ที่ทำให้ใจค่อยๆตาย ก็ไม่ต่างจากการไม่มีชีวิตอยู่แล้ว หลายครั้งเราฝืนอยู่กับสิ่งที่ทำให้ใจหม่น เพียงเพราะไม่อยากเจ็บจากการเปลี่ยนแปลง แต่ความจริงคือ คุณกำลังเจ็บอยู่ทุกวัน เพียงแค่ชินกับความเจ็บนั้นจนไม่รู้ตัว จิตที่เฉาไม่ได้เฉาเพราะภายนอก แต่มันเฉาเพราะขาดความจริงใจต่อตัวเอง เพราะเรารู้ดีในใจว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเราแล้ว แต่เราก็ยังฝืนอยู่เพื่อรักษารูปแบบเดิมๆ รักษาความสัมพันธ์ รักษาหน้าที่ รักษาภาพลักษณ์ จนลืมรักษาความสงบของใจ พุทธธรรมไม่ได้สอนให้หนี แต่สอนให้รู้ว่าเมื่อใดควรอยู่ และเมื่อใดควรไป ความกล้าที่แท้ไม่ใช่การอยู่ทน แต่คือการกล้ายอมรับความจริง ว่าที่นี่ไม่เหมาะกับเราอีกต่อไป เหมือนต้นไม้ในกระถางเล็ก มันอาจเคยงอกงามอยู่ในนั้น แต่เมื่อรากเริ่มแน่น น้ำเริ่มไหลไม่ถึง มันต้องถูกย้ายเพื่อให้เติบโต ไม่ใช่เพราะดินเก่าผิด แต่เพราะต้นไม้เติบโตเกินขอบเขตของกระถางนั้นแล้ว คุณเองก็เหมือนกัน บางที่บางคน บางสิ่ง เคยเหมาะกับเราในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เมื่อใจเติบโตขึ้น ความเงียบ ความซื่อสัตย์ ความเรียบง่าย อาจกลายเป็นสิ่งที่เราต้องการมากกว่าเสียงปรบมือ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกการเริ่มต้น คือโอกาสให้ชีวิตได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และอย่ากลัวการสูญเสีย เพราะสิ่งที่แท้จริงจะไม่หายไป มันจะเปลี่ยนรูปเป็นบทเรียน จงมองชีวิตเหมือนการเดินทาง บางเส้นทางไม่ใช่เพราะมันผิด แต่มันถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนทาง อย่าฝืนอยู่ในที่ที่ใจเฉา เพราะการอยู่แบบนั้น ไม่ใช่ความอดทน แต่มันคือการละเลยตัวเองอย่างช้าๆ เมื่อกล้าก้าวออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะพบความสดใหม่ของใจ เหมือนดอกไม้ที่ได้ย้ายไปอยู่ในดินที่อุดมกว่า มันจะค่อยๆฟื้น ช้าๆแต่แน่นอน และในที่สุดคุณจะรู้ว่า บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง สี่ อย่าคิดว่าการนิ่งเฉยคือการแก้ปัญหา บางคนเชื่อว่าเมื่อไม่พูด ไม่ทำ ไม่ขัดแย้ง ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปเอง แต่ในความจริง ปัญหาที่ไม่เผชิญไม่เคยจาง มันเพียงซ่อนตัวอยู่ใต้พรมของความเงียบ แล้วรอวันที่จะสะสมกลายเป็นภูเขาในใจ การนิ่งเฉย ไม่ใช่การปล่อยวางเสมอไป เพราะปล่อยวางต้องมาพร้อมปัญญา แต่นิ่งเฉยมักเกิดจากความกลัว กลัวพูดแล้วจะผิด กลัวเผชิญแล้วจะเจ็บ กลัวเปลี่ยนแล้วจะเสียบางสิ่งไป แต่ในทางธรรม การเผชิญหน้ากับความจริงไม่ใช่ความรุนแรง ตรงกันข้าม มันคือความกล้าของจิตที่มีสติ เหมือนบาดแผลที่ไม่ล้างเพราะกลัวเจ็บ แต่ยิ่งปล่อยไว้มันยิ่งอักเสบ การล้างแผลอาจแสบในตอนแรก แต่คือการรักษาในระยะยาว ในชีวิตก็เช่นกัน ความเงียบที่เกิดจากความกลัว ไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความหลอกตัวเองอย่างแยบคาย พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สิ่งใดไม่เผชิญ สิ่งนั้นย่อมไม่รู้แจ้ง เพราะการหลีกเลี่ยงคือการยืดอายุของความไม่รู้ และความไม่รู้คือรากของทุกๆชนิด จงจำไว้ว่าความนิ่งที่แท้ ไม่ใช่การไม่พูด แต่คือการมีจิตที่มั่นคงพอจะพูดในเวลาที่ควร ไม่ใช่พูดด้วยอารมณ์ แต่พูดด้วยเมตตาและสติ บางครั้งการนิ่งก็เป็นทางธรรม แต่ต้องเป็นความนิ่งที่มาจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว ต้องเป็นความสงบที่เกิดจากการเห็นตามจริง ไม่ใช่การหลบตาความจริง เพราะความจริงนั้นต่อให้คุณปิดตา มันก็ยังคงอยู่ และจะคอยเคาะประตูใจซ้ำๆ จนกว่าคุณจะกล้าเปิดออกมาเผชิญ ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือก ระหว่างความเงียบที่หลอกตัวเอง กับความกล้าที่จะพูดอย่างมีสติ จงเลือกอย่างหลัง เพราะความจริงที่พูดด้วยเมตตา ย่อมสร้างอิสระให้ใจ ส่วนความเงียบที่เกิดจากความกลัว จะค่อยๆขังคุณไว้ในกรงของความทุกข์ อย่าคิดว่าการนิ่งเฉยคือการแก้ปัญหา เพราะบางครั้งสิ่งที่ต้องการไม่ใช่ความเงียบ แต่คือความกล้าที่จะซื่อสัตย์กับความจริง และเมื่อใจคุณซื่อสัตย์ แม้โลกจะไม่เข้าใจ แต่ความสงบจะกลับมาอยู่ข้างในอย่างไม่ต้องร้องขอ ห้า อย่าให้อดีตมาขังปัจจุบัน ซ้ำแล้วซ้ำอีก มีคนมากมายที่ยังยืนอยู่ในวันนี้ แต่ใจกลับติดอยู่ในเมื่อวาน เดินไปข้างหน้า แต่ในใจยังหันหลังมอง ทุกย่างก้าวถูกถ่วงด้วยภาพจำ ของสิ่งที่พลาด ของคำที่พูดไปแล้ว หรือคนที่จากไปโดยไม่ได้ลา เรามักคิดว่าเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่ง แต่จริงๆแล้ว เวลาเพียงพาเราเดินห่างจากเหตุการณ์ ไม่ได้ทำให้ใจหายจากความยึด เพราะสิ่งที่รักษาได้จริง ไม่ใช่เวลา แต่คือความเข้าใจ เมื่อยังไม่เข้าใจ อดีตก็เหมือนเงาที่เดินตาม จะพยายามหนีเท่าไรก็ยังอยู่ข้างหลัง ยิ่งวิ่งหนี ยิ่งรู้สึกว่ามันไล่ตาม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สิ่งใดเกิดแล้วดับแล้ว จงเห็นว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นเช่นนั้น เรามักจะเก็บความเจ็บไว้ แล้วค่อยๆทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเอง ทุกครั้งที่ใจย้ำคิดถึงอดีต คือการเปิดแผลเก่า ทุกครั้งที่บ่นว่าถ้าย้อนเวลาได้ คือการขังตัวเองในคุกของสิ่งที่ไม่มีอยู่แล้ว ความจริงคือไม่มีใครย้อนเวลาได้ แต่ทุกคนมีสิทธิ์ไม่อยู่ในเวลานั้นอีก จงมองอดีตให้เหมือนหนังสือที่อ่านจบ เราเรียนรู้จากมันได้ แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในหน้านั้นตลอดไป ความทรงจำไม่ใช่ศัตรู แต่การหมุนวนอยู่กับมันโดยไม่มีสติ นั่นแหละ คือรากของความทุกข์ เพราะทุกครั้งที่ใจยึดกับเรื่องเก่า ปัจจุบันจะถูกละเลย ความสุขที่อยู่ตรงหน้าจะถูกบดบังด้วยภาพในใจ จงลองสังเกตดูว่า ทุกความเศร้า ความเสียดาย ความโกรธ ล้วนมีรากอยู่ในอดีตที่ไม่ยอมวางทั้งนั้น การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงการลืม แต่คือการรู้ว่ามันจบแล้ว และตอนนี้คือเวลาที่คุณยังมี หากคุณยังยึดอยู่กับสิ่งที่ผ่านไป ก็เหมือนพยายามถือถ่านไฟไว้ในมือ ยิ่งจับแน่นเท่าไหร่ ยิ่งแผดเผาเท่านั้น ปล่อยอดีตไป ไม่ใช่เพราะมันไม่มีความหมาย แต่เพราะคุณเห็นแล้วว่ามันหมดหน้าที่ในชีวิตคุณแล้ว วันนี้คือพื้นที่ว่างที่รอให้คุณสร้างสิ่งใหม่ อย่าเอาเรื่องเก่ามาทับที่แห่งนี้อีกเลย เมื่อใจวางอดีตได้ ปัจจุบันจะเบา และในความเบานั้นเอง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเป็นอิสระ จากสิ่งที่เคยพันธนาการคุณไว้มานานแสนนาน อย่าให้อดีตมาขังปัจจุบัน เพราะเมื่อใดที่คุณตื่นรู้ คุณจะเห็นว่าคุกนั้นไม่มีอยู่จริง มีเพียงใจคุณเท่านั้นที่ยังไม่ยอมออกมา หก อย่าหนีความจริง เพราะสิ่งที่ตามมาหนักกว่าเสมอ ใจคนมักกลัวความจริง เพราะความจริงทำให้เราต้องเห็น เห็นในสิ่งที่ไม่อยากยอมรับ เห็นในความผิดพลาดของตัวเอง เห็นในความไม่เที่ยงของทุกสิ่งที่เรายึดไว้ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการเห็นความจริง คือการไม่ยอมเห็นมัน เพราะความจริงไม่ได้หายไปไหน มันเพียงเงียบลงและรอวันปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในรูปแบบที่รุนแรงกว่าเดิม เหมือนคลื่นที่ดูสงบแต่แรงสะสมอยู่ข้างใน จนวันหนึ่ง มันซัดเข้าฝั่งอย่างไม่ให้ตั้งตัว คนเราหนีความจริงได้ด้วยหลายวิธี บางคนหนีด้วยการทำงานจนไม่มีเวลาคิด บางคนหนีด้วยความบันเทิง บางคนหนีด้วยความโกรธ บางคนหนีด้วยการโทษคนอื่น แต่ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม มันไม่ใช่การแก้ปัญหา มันคือการสะสม พุทธธรรมบอกว่า สิ่งที่ไม่เผชิญคือสิ่งที่ไม่พ้น เพราะตราบใดที่เรายังหนี เรายังให้พลังกับสิ่งนั้นครอบงำอยู่ ลองนึกถึงเงา คุณจะไม่มีวันหนีเงาของตัวเองได้ ยิ่งคุณวิ่งหนีแสงจะยิ่งส่องให้เงาชัดขึ้น แต่เมื่อคุณหันกลับมาเผชิญ เพียงแค่ก้าวเข้าไปในแสงแห่งสติ เงานั้นจะจางหายไปทันที ความจริงก็เช่นเดียวกัน มันไม่ได้มีไว้ทำร้ายคุณ แต่มันมีไว้เพื่อปลดปล่อยคุณ เพียงแต่ต้องมีปัญญาที่จะมองมันอย่างตรงไปตรงมา ความเจ็บปวดจากการเห็นความจริง ไม่เคยฆ่าใคร แต่การหนีความจริง ฆ่าความสงบของใจไปทีละนิด คุณอาจเสียใจเมื่อยอมรับความจริง แต่ความเสียใจนั้นจะผ่านไป ต่างจากความทุกข์ที่ต้องหลอกตัวเองทุกวัน เพราะนั่นไม่เคยผ่านพ้นจริงเลย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้เห็นตามความเป็นจริงย่อมหลุดพ้น ไม่ใช่เพราะความจริงนั้นหวาน แต่เพราะมันทำให้เราไม่ต้องหลอกตัวเองอีกต่อไป จงกล้าดูตนเองอย่างซื่อสัตย์ แม้มันจะทำให้ใจสั่น แต่การเห็นตรงนั้น คือประตูแรกของการพ้นทุกข์ เพราะเมื่อคุณกล้าเผชิญ สิ่งที่เคยกลัวจะเริ่มเล็กลง สิ่งที่เคยหนักจะเริ่มเบา และความจริงที่คุณเคยหนี จะกลายเป็นครูคนสำคัญที่สอนให้คุณเข้าใจชีวิต อย่าหนีความจริง เพราะสิ่งที่ตามมาหนักกว่าเสมอ แต่ถ้าคุณกล้าเผชิญ สิ่งที่ตามมาคืออิสรภาพทางใจ ที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้อีกเลย เจ็ด อย่าปล่อยให้วันหนึ่งผ่านไปแบบไม่มีสติ ความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิต ไม่ได้เกิดเพราะสิ่งเลวร้ายที่คนอื่นทำ แต่เกิดเพราะเราทำ โดยไม่รู้ตัว คำพูดที่ทำร้ายคน การตัดสินใจที่พลั้งพลาด ความคิดที่พาใจไหลไปในอดีตหรืออนาคต ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในขณะที่เราไม่รู้ตัว เมื่อไม่มีสติ เราถูกอารมณ์พาเดิน ถูกความคิดลากไป ถูกความเคยชินบังคับให้ทำซ้ำ แล้วสุดท้ายก็สงสัยว่า ทำไมชีวิตถึงยังทุกข์เหมือนเดิม สติไม่ใช่คำสวยหรูของคนถือศีล แต่มันคือเครื่องป้องกันใจ ที่ทำให้เรามีช่องว่างระหว่างสิ่งที่เกิดกับสิ่งที่เราตอบสนอง ช่องว่างนั้นเอง คือที่พักของปัญญา เมื่อมีสติ คุณจะเริ่มเห็นก่อนจะเผลอพูด เห็นก่อนจะเผลอทำ เห็นก่อนจะเผลอทุกข์ และเมื่อเห็นได้เร็วขึ้น ทุกข์ก็จะเกิดไม่ทัน พุทธธรรมไม่ได้สอนให้เราหนีอารมณ์ แต่สอนให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ เพราะเมื่อคุณรู้เท่าทัน คุณจะไม่ตกเป็นทาสของมันอีก การมีสติจึงไม่ใช่เรื่องของการนั่งสมาธิเท่านั้น แต่มันคือการตื่นรู้อยู่ในทุกอิริยาบถ เวลาคุณเดิน เวลาคุณพูด เวลาคุณคิด เวลาที่คุณกำลังโกรธ หรือแม้แต่เวลาที่คุณกำลังสุข เพราะความสุขโดยไม่มีสติ ก็กลายเป็นความหลงได้เช่นกัน อย่าปล่อยให้วันหนึ่งผ่านไป โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าคุณกำลังรู้สึกอะไร กำลังคิดอะไร กำลังพูดออกมาด้วยเจตนาแบบไหน จงหันกลับมาดูใจบ้าง เหมือนคนเฝ้าดูเปลวเทียนในความมืด เฝ้าดูอย่างเงียบๆ แต่ชัดเจนและไม่เข้าไปยุ่ง เมื่อสติเริ่มตั้งมั่น ความฟุ้งซ่านจะค่อยๆสงบ เมื่อใจสงบ ปัญญาจะเริ่มปรากฏ และคุณจะเห็นว่าทุกข์ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มันเกิดขึ้นตรงที่ใจขาดการระลึกได้เท่านั้นเอง เพียงรู้ตัว เพียงหนึ่งลมหายใจ ก็เปลี่ยนทั้งวันให้มีค่าได้แล้ว อย่าปล่อยให้วันหนึ่งผ่านไปแบบไม่มีสติ เพราะทุกขณะที่คุณรู้ตัว คือขณะที่คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ชั่วคราว และเมื่อการรู้ตัวนั้นต่อเนื่อง วันหนึ่ง มันจะกลายเป็นการหลุดพ้นอย่างแท้จริง เมื่อใจตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่ต้องหนีจากเมื่อวาน ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ เพราะคุณจะเห็นว่าความสุขแท้จริง มีอยู่ที่นี่เสมอ เมื่อคุณได้ฟังมาจนครบทั้งเจ็ดข้อ ลองหยุดนิ่ง แล้วมองย้อนกลับไปในใจของตัวเอง คุณจะเห็นว่า ความทุกข์ที่เคยคิดว่าเกิดจากคนอื่น แท้จริงแล้ว มันเกิดจากการไม่รู้เท่าทันใจของเราเอง เราเป็นคนผูก เราก็ต้องเป็นคนคลาย เราเป็นคนสร้าง เราก็ต้องเป็นคนดับ ไม่มีใครในโลกมาแก้ทุกข์ให้เราได้ นอกจากใจที่ตื่นรู้ของเราเอง ชีวิตไม่เคยใจร้าย แต่ใจเราต่างหากที่ยังไม่เข้าใจชีวิต เมื่อเริ่มรู้เท่าทัน เริ่มเห็นความจริงตามที่เป็น เริ่มหยุดทำในสิ่งที่พาใจกลับไปทุกข์ซ้ำซาก นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ อิสรภาพที่ไม่ต้องหนีใคร ไม่ต้องแก้แค้น ไม่ต้องชนะ แต่คือการวางได้และเข้าใจได้ ขอให้ทุกคนมีสติอยู่กับลมหายใจของตน เห็นความจริงอย่างอ่อนโยน และใช้ปัญญาแทนอารมณ์ในทุกการตัดสินใจ เพราะทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครู ที่มาสอนให้เรากลับมาดูใจตนเอง ขอให้วันนี้ใจคุณเบา ขอให้วันพรุ่งนี้ใจคุณตื่น และขอให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เข้าใจชีวิตมากขึ้นอีกนิด หากเนื้อหานี้แตะใจคุณ ขอเชิญร่วมส่งต่อธรรมะนี้ไปยังคนที่คุณรัก กดไลค์ กดแชร์ และพิมพ์คอมเมนต์สาธุ เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันในวันนี้ สาธุ